ช็อปสนุกทุกช่องทางกับ Shop Channel พบทางเลือกของคนที่ใส่ใจดูแลตัวเองกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เจ Calcimat Plus ที่มี Andinature Collagen Type ทู ดูแลข้อเข่า และ บี เจ คิว เท็น Plus มี Coenzyme คิว เท็น ดูแลคุณจากภายใน สิบ เมษายนนี้ พบทางเลือกของคนที่ใส่ใจดูแลตัวเองกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เจ Calcimat Plus ที่มี Andinature Collagen Type ทู ดูแลข้อเข่า และ บี เจ คิว เท็น Plus มี Coenzyme คิว เท็น ดูแลคุณจากภายใน สิบ เมษายนนี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้อยู่กับแคสเวลวันวีนะคะ เป็นอีกหนึ่งโชว์วันนี้ที่เรารวมจิวเวลรี่มาฝากกันนะคะ ก็เป็นอัญมณีสวยๆ จากธรรมชาติ มีชื่อโชว์ว่าเดอะมณีนั่นเองค่ะ เอาเดี๋ยวเป็นว่าเราไปช้อปปิ้งกันที่ไอเทมแรกกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าโชว์นี้เรามีมาเยอะเกือบ ยี่สิบ ไอเทมเลยนะคะ คือแต่ละชิ้นน่ะเราจัดมาเป็นราคาที่พิเศษมากแล้วนะ ตัวเลขสีแดง ซี จี สีม่วง และก็เหลือจำนวนจำกัดอย่างไอเทมแรก ชิ้นสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม หมดแล้วหมดเลยนะคะ รหัส หนึ่งสองศูนย์สองเจ็ดแปด ค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานต่างหูนะคะ เป็นงานเงินชุบทอง สิบสี่ เค ค่ะ ประดับมากับ Smoky Quartz นะคะ คือด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมาเป็นแบบมองหาจิวเวลรี่ใส่เก๋ๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ยาวๆไป หรือตามหาจิวเวลรี่ที่เป็นของขวัญให้กับคนที่ท่านรักลูกหลานคุณแม่เพื่อนสาวอย่างเงี้ยนะคะแบบว่างานสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถมอบเป็นของขวัญได้เลยสวยนะ คืออย่างวันนี้ลูกเบลเนี่ยใส่ชุดเป็นสีขาว คือเวลาเราใส่ต่างหูนะคุณผู้ชมมันก็จะอยู่ที่แบบผิวของเราใช่ไหมคะ จะผิวผมเข้ม หรือว่าจะสีผิวแบบอะไรเนี่ยเพราะว่าเนี่ยความเป็น smoky quartz เนี่ยถือว่าใส่ได้หมดเลย แล้วพอเป็นแบบเกี่ยวโอเคค่ะ คุณผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ต้องมาพะวงเกี่ยวกับในเรื่องของแป้น เคยไหมคะ หลุดมือไปตกหายไปเลย อาจจะเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุแบบนี้ แต่อันนี้นะคะ ก็จะไม่เกิดปัญหาแบบนั้นเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นต่างหูแบบเกี่ยวนะคะ หรือคู่เดียวแล้วนะ ใส่สบาย แล้วก็ทางอเมริกาเนี่ยเขานิยมมากๆเลยสำหรับพลอยควอตซ์แบบนี้ ควอตซ์ก็จะเป็นตระกูลของพวก amethyst พวกซิทรินนะคะ อันนี้ตระกูลเดียวกันเป็น smoky quartz นะคะ ยังไงก็ฝากช้อปปิ้งด้วย คู่สุดท้ายหมดแล้วหมดเลย สองพันสามร้อย บาท เอาล่ะ ไปต่อกันเห็นไหมคุณผู้ชมว่าแต่ละชิ้นน่ะไปเร็วมากๆเลยนะคะ รีบนะ รีบหยิบโทรศัพท์แล้วพอมาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันเป็นเขียวสองเขียว <laughs> เขียวสองเขียวคืออะไร เขียวอ่อนเขียวแก่อย่างเงี้ยป่ะคะ Peridot เนี่ย character หลักๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นเขียวประกายโทนแบบเหลืองๆหน่อยสีทองนะคะเขาก็จะมีจุดเด่นของเขา ส่วน Chrome Diopside ก็จะเป็นสีเขียวแบบสดเลยอ่ะ สีเขียวแบบ happy มากๆเลยนะคะพออยู่ด้วยกันคือสวยปังจริง แล้วเนี่ยค่ะพออยู่กับผิวเนี่ย อุ้ยขับผิวมากค่ะชมเห็นไหมคะ เส้นเลือดเราก็เขียวเนาะเห็นปะ แต่จริงๆนี่ไม่เส้นเลือดดำใช่ปะเนี่ยมันก็แบบ มันก็สามารถใส่กับงานที่เป็นสีเขียวได้ อาจจะไม่เกี่ยวกับเส้นเลือดแต่ใดอย่างใดนะคะ แต่พอแบบเออ เนี่ยมันก็ทำให้ผิวเราดูแบบดูผ่อง คือ Peridot นะ ไม่ว่ามันขับผิวคนเอเชียที่แบบอย่างมือเบลอะมันจะติดเหลืองนะคะ ก็สามารถใส่เขียวแบบนี้ได้หรือผิวสองสีผิวคนไทยนี่แหละค่ะ จริงๆอะเห็นไหมเบลว่าเขาเหมือนเนาะเวลาเราใส่แบบเนี้ยมันจะเหมือนกับเราใส่ แหวนที่ฝังรอบ แต่จริงๆแหวนฝังรอบอะมันจะใส่ลำบากหน่อยนะคุณผู้ชมเวลาเราหุบนิ้วแบบเนี้ยมันจะค้ำแต่เขาทำแบบเนี้ยมันให้ look ที่ดูเหมือนแหวนแบบรอบวง แต่พอเป็นครึ่งวงแบบนี้มันก็ทำให้เราแบบ comfort นะคะ ก็ถือว่าใส่สบายมาก รวมแล้ว ห้ากะรัตขึ้นสำหรับแหวนวงนี้นะคะ ตัวของ Peridot เองเนี่ยจะเจียระไนเป็นมาคีนะไซส์สามคูณหกนะคะ แล้วก็โครมเนี่ยจะเจียระไนเป็นทรงกลม สาม มิล อยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี รับรองว่าเขียว happy เขียวสดใส เขียวสดชื่นแน่นอน แต่ว่าเหลือวงเดียว สามพันสามร้อย บาท ช่วงนี้นะคะ รายการเราเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่น ก็อาจจะขึ้นเป็นตัววิ่งอยู่หน้าจอ แต่บางวันน่ะไม่ซ้ำกัน ยังไงฝากคุณผู้ชมลองดูหน้าจอ เดี๋ยว call center จะแจ้งเอง คือซื้อช็อปเราช่วงนี้มีโปรดีๆมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมนะคะ ยังไงฝากด้วยสำหรับแหวนสีเขียวของเราสวยมากโดดเด่นไม่ซ้ำใคร สามพันสามร้อย บาทค่ะ โอเค ไปต่อกันคือแบรนด์นี้เราบอกว่าเขาส่งต่างประเทศนะคะ ในบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแบบ หน้าช็อปหรืออะไรนะคะ ก็มาที่ Shop Channel จริงๆอ่ะ เราเข้าใจนะคะว่ายุคนี้เราอาจจะหาซื้อจิวเวลรี่ได้ง่าย แต่ ง่ายก็ไม่ได้การันตีว่าคุณผู้ชมจะได้ของแท้ด้วย ก็อยู่ที่ผู้ผลิตด้วยนะ อยู่ที่ความเชื่อใจความเชื่อมั่นนะคะ คุณผู้ชมขาจะเลือกซื้ออะไรปัจจุบันเนี้ยก็ต้องเลือกดีๆเนาะ อย่างรายการของเราเนี่ยสิบปีแล้วนะ คุณผู้ชมขาอยู่กันมายาวนาน แล้วก็ลูกค้าเราหลายๆท่านเนี่ยเป็นลูกค้าที่แบบช็อปจิวเวลรี่กับเรามาอย่างต่อเนื่องก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะ สี่พันสองร้อย จาก หมื่นหนึ่ง สี่พันสองร้อย จาก หนึ่งหมื่น ห้าสิบห้า วงสุดท้าย หมดแล้วหมดเลย ตอนนี้ก็คุณผู้ชมยังไงดูไปเลือกตัดสินใจจดรหัสกันไว้ก่อนได้นะคะ แต่ว่าช่วงแบบท้ายๆรายการเดี๋ยวสายแน่นอีกนะ คุณผู้ชมที่เลงอะไรกันเอาไว้เนี่ย กลัวพลาดเหมือนกัน ถ้าชอบรีบช้อปปิ้งรีบหยิบโทรศัพท์เลยนะคะ สี่พันสองร้อย บาทผ่อนไม่ได้ ราคาคือดีแล้วแบบใส่เงี้ยน่ารักเนาะคุณผู้ชมดูสิ เป็นมุกที่แบบผสมผสานกับการใส่ อัญมณีไปด้วยก็คือการใส่พลอยไปด้วย ปกติแล้วมุกจะอยู่กับมุกเนาะใช่ไหมคะ บางท่านยังไม่เคยใส่มุกเลย บางท่านใส่แต่พลอยอ่ะแบบเขินเหมือนกันที่จะใส่มุกอันเนี้ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เป็นการนำมุกมาผสมกับ gemstone ก็จะมีความแบบหรูหราเก๋ๆ มีประกายของพลอยเข้ามาอยู่กับ luster ความเงาของมุกนะคะ คลาสสิกมากๆ ได้ยิน sound เพลงแล้วเหมือนแบบนั่งทานอาหารอยู่ในภัตตาคารหรูๆ ในโรงแรมแบบเนี้ยเนาะ คือแบบถึงจะได้ยินเบาๆ แต่เราก็รู้สึกถึงความแบบว่าหรูหรา มีระดับจังเลยอะคุณผู้ชมฝากไว้วงนี้สวยมากๆเลยนะคะ โอเค ไปต่อกันดีกว่าค่ะ กับชิ้นถัดมาวันนี้อยู่กับยาวๆ อยู่กันยาวๆนะคะ เป็นงานมีทั้งพลอย มีทั้งจิวเวลรี่ มีทั้งมุกเลยนะคะ ชิ้นถัดมาชอบนะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ในวรรณคดีที่ภูมิใจนำเสนอมากๆ คุณผู้ชมสวยนะ มันเป็นสีทองพ่นทรายแล้วมันเป็นสีแบบ สิบแปด เค ด้วยอะค่ะ มันก็จะมีความฉ่ำผิวเบลอะขาวเหลืองใส่แล้วแบบเห็นไหมคะ ขับผิวขาวกว่าเดิมอีกเนาะ หรือคุณผู้ชมจะผิวสองสีแบบคนไทยเลย อาจจะเข้มกว่าหนูเฉดนึงนะคะ ก็ใส่ได้ขับผิวออร่ามาเต็มแน่นอน สี่พันห้าร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่น นะคะ หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวจะขอเอาแหวนมาร่วมด้วย แหวนก็สวยมาก เราเพชรดีมากเลยอะ คุณผู้ชมดูนะ เท่าไหร่อะแหวน สามพันหกร้อย จากหก เออจาก แปดพัน แหวนเหลือ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น เห็นตัวเลขอะไรขึ้นอยู่หน้าจอไหมคะ แถบโปรโมชั่นต่างๆ วันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ใช้โปรไปเลยคุณผู้ชม ช่วงนี้แหละนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดนะคะ เราก็เอาใจสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้อยู่บ้านด้วย หรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่บ้าน คือหลายท่านถ้าไปเที่ยวอยู่อะสมมติว่าอยู่ต่างประเทศใช่ปะคะ แล้วเป็นแฟนช่องเรา คุณผู้ชมก็สามารถรับชมเราผ่าน YouTube ผ่านอะไรได้หมดเลย ออนไลน์ต่างๆได้นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็สั่งซื้อง่ายมาก โทรไม่ได้ สแกน คิว อาร์ Code ไลน์มาค่ะ อ่ะ ไลน์มาทางช่องทางไลน์พิมพ์รหัส แล้วก็แจ้งบอก call center เราเขาก็รับทั้งโทรศัพท์ แล้วก็รับทั้งไลน์นะคะ ในการสั่งสินค้านะคุณผู้ชม ก็สามารถสั่งจองบอกได้ว่าจะกลับบ้านวันไหน ช่วงนี้ไม่อยู่นะ อยู่ต่างประเทศให้จัดส่งวันไหนวันไหนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำได้หมดแล้วนะคะ ตัดบัตรเครดิตเอ่ยจ่ายสดหน้าบ้านได้เหมือนกันนะคะ ก็ฝากเซตนี้ด้วยแหวนสวยมากนะ แหวนมีครบทุกไซส์ ให้ได้สั่งจองสั่งซื้อกันเลยนะคะ ตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบเจ็ด นะคะ เซลล์ไป ห้าพันห้าร้อย ประหยัดไป สี่พันสี่ร้อย จ่าย สามพันหกร้อย คุ้มไหมล่ะคะ เออ จ่ายน้อยกว่าเงินที่ประหยัดอีกเนี่ย คุณผู้ชมแนะนำซื้อเป็นเซตคุ้มกว่า แล้วสวยเลยอะคือจ่ายเท่าไหร่อะเซตนี้แอบดูนะสามชิ้น หมื่นหนึ่งห้าร้อย สามชิ้นถ้ามันเป็นงานทองเนี่ย คุณผู้ชมก็จ่ายสักหลายหมื่นนะ เกือบแสนอยู่นะ จะเป็นงานทองแต่วันนี้นะคะ ลุกเกือบแสน แต่เราจ่าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ครบเลย แหวนสร้อยจี้ ต่างหู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้น คุณผู้ชม ห้า สอง ตกชิ้นละเท่าไหร่เองอะคุ้มมาก สองพัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเป็นราคาที่ดีตุ้งติ้งนะคะ ส่วนแหวนอะเดี๋ยวให้กล้องซูมมาดูแหวนนิดนึงเนาะ สามพันหกร้อย อะค่ะ ไซส์ห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบห้ามีน้อยนะคะ นี่ดอกมณฑาทองเช่นเดียวกัน เป็นดอกไม้หอมในวรรณคดีที่เขาบอกว่าบ้านใครปลูกจะมีแต่คนรักรักใคร มีแต่คนชื่นชมนะคะ เห็นไหมน่ารักมันแบบ เป็นกลีบที่แบบเสมือนจริงมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็เกสรเป็นเพชรไฮโซสุด แล้วก็ข้างๆเห็นไหมคะ ก็จะมีการประดับเพชรแท้ไปด้วย ให้ feeling เหมือนกับน้ำค้างที่มาเกาะอยู่นะคะ แล้วก็มีดอกขนาบข้างสองฝั่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีมุกให้หนึ่งเม็ดแบบนี้นะคะ น่ารัก ก้านก็เป็นคล้ายๆแบบเถาวัลย์นะคะ ใส่ง่ายมากๆเลย สวยค่ะ ผู้ใหญ่ที่ชอบใส่งานสไตล์แบบนี้หนูก็แนะนำไม่ได้ดูเล็กเกินไป แต่ว่ามันเป็นสไตล์แบบมินิมอล มีความน่ารักอาจจะจับคู่ก็ได้นะคะ จะจับคู่เป็นแบบแหวนจี้ หรือจะจับคู่กันเป็นแหวนต่างหูแบบนี้ก็แล้วแต่ถ้าอาจจะมีงบที่ซื้อได้เป็นคู่เซ็ต สองพันห้าร้อย บาทจาก หกพัน สองพันห้าร้อย เหลือวงเดียวไซส์ห้าสิบเจ็ด วงเดียวไซส์ห้าสิบเจ็ดค่ะ หมดแล้วหมดเลยด้วย ใส่เลยละกัน แล้วเป็นก้านแบบ ไม่ใหญ่มากอะใส่ง่าย แล้วเป็นงานพ่นทรายหมดเลยนะคะ ให้ feeling ที่เป็นงานแบบญี่ปุ่นผสมกับงานบ้านเรานะคะ สวยนะ สวยเลยแล้วแบบเฮ้ยมันมีความหนา มันมีแบบน้ำหนักแล้วพอเราแบบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมหนูจับสัมผัสไปอะคือมันจะมีความแบบพ่นทรายอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีความแบบด้านๆใสๆแบบแพงอะเออจังหวะแบบแพงมากนะคะ เนี้ยใส่ น่ารักเนาะ สวยเลยอะ แนะนำมาก ไม่รู้ล่ะ วงนี้ต้องได้แล้วแหละวันนี้อยากซื้อคลายเครียด ช้อปปิ้งแก้ร้อน เป็นไหมคะแบบบางทีแบบเราอยากใช้เงินอะอยากเสียตังค์อะซื้ออะไรดีอะซื้อจิวเวลรี่ไหมคะ เออ ไม่ขาดทุนนะ แถมได้กำไร แล้วก็เป็นสมบัติได้ค่ะอ่ะ อันนี้บอกเลยเพราะว่า อันนี้มีเพชรนะคะ ให้เพชรเป็นเม็ดหนึ่งเลยอะแล้วเพชรแบบขาวสะอาดมากๆเลย แล้วเป็นดอกไม้ที่มาเป็นช่อบูเก้ ไม่ใช่ดอกเดี่ยวๆ อันนี้มาเป็นสามดอกเลยนะคะ เต็มๆจัดเป็นช่อให้ มีกลีบเลี้ยงของแบบน้องกุหลาบเข้าไป น่ารักดูแบบเป็นอะไรที่น่าชื่นชมนะคะ สองพันห้าร้อย ราคาเซลล์กว่านี้คือไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้เรา เซลล์ทั้งโชว์นะคะ เรารวบรวมมาคือถือว่าอันนี้เบลไม่เคยเห็นเหมือนกันนะสำหรับคอลเลกชันนี้จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็ก็ก็น่าสนใจในความที่เป็นงานแบบพ่นทราย เป็นงานเงินที่ให้ลุกเป็นงานทองหลายหมื่นนะคะ จาก หกพัน ลดเยอะมากเหลือ สองพันห้าร้อย บาท เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นไซส์ ห้าสิบเจ็ด เป็นไซส์ยอดนิยม และให้ดูวงแรกวงเมื่อกี้ วงเมื่อกี้จะดอกมณฑาทองจะอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะคะแต่อันนี้ สองพันห้าร้อย คุณแม่ค่ะ สามพันหกร้อย กับ สองพันห้าร้อย ผ่อนได้แล้วถ้าอยากถ้าชอบอะไรสไตล์เนี้ยนะคะหรือจะใส่กับต่างหูที่เป็นดอก แบบเนี้ยคือคู่กันได้เป็นดอกไม้เหมือนกันนะคะถือว่าถูกที่สุดเท่าที่เคยนำเสนอมาแล้วนะสำหรับดอกกุหลาบวงนี้ใส่เป็นแหวนเสริมก็ได้นะคะเผื่อคุณผู้ชมแบบใส่ไซส์ห้าสิบนิ้วก้อยเนี่ยให้ดูนะ เนี่ย ได้นะเออมันไม่ได้แบบดูเยอะเกินแล้วก็ไม่ได้ดูจ่อยมากค่ะแบบมีอะไรเนาะมีดีไซน์ใส่นิ้วนางแหวนแทนใจได้นิ้วชี้ก็ได้เก๋ๆใส่นิ้วชี้ก็จะมีความแบบเก๋ๆมีสไตล์หรือว่าใส่นิ้วโป้งก็จะมีความเป็นแบบ ศิลปิน artist นะคะเห็นไหมน่ารักนะคะ ดอกกุหลาบแบบว่ามันมันใส่ง่ายอยู่แล้วอะแล้วราคาดีงามมาก สองพันห้าร้อย บาทไซส์ห้าสิบเจ็ดวงสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยฝากช้อปปิ้งด้วยนะคะถือว่าเป็นราคาที่เยี่ยมยอดดีมากๆโอเคยังไม่หมดนะคะเหรอใช่ใช่นั่นแหละตอนเป็นผีอยู่บนต้นกาสลองแล้วแบบว่าเออมันเป็นดอกแบบนี้แล้วหอมนะคะคุณผู้ชมเออน่าสนใจแหมจะอยู่จิวเวลรี่แล้วไปอยู่ละครได้ยังไงล่ะเนี่ยนะคะนึกถึงไงดอกสองปีบมันหอมไม่ใช่แล้วหรอกคุณผู้ชมแล้วก็เป็นดอกที่แบบว่าบางบ้านก็ปลูกกันแล้วแบบชอบมากน้องหอมมากจริงดอกไม้นะคะพอเขาเอาออกมาดีไซน์อยู่กับแหวนแบบเนี้ยก็ทึ่งอยู่เหมือนกันว่าเขาดีไซน์ได้ออกมาเหมือนกับดอกปีบ ดอกกาสลองเลยนะคะ น่ารักมากคือฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นเหมือนกับ ทำเป็นก้านเหมือนใบและอีกฝั่งหนึ่งมันจะแบบบายพาสมานะคะ เห็นไหมก็เป็นแบบเหมือนดอกไม้แค่เห็นก็รู้สึกกลิ่นหอมและจินตนาการกลิ่นออกกันเนาะคุณผู้ชมกลิ่นดอกปีบอะค่ะเขาก็จะมีความหอมละมุนหอมนวลๆสื่อถึงความเป็น feminine สื่อถึงความเป็นคุณผู้หญิงแล้วก็มุกเนี่ยก็มีความเป็นคุณผู้หญิงนะคะ วงนี้ ดอกกาสลองของเรามีครบทุกไซส์ให้ได้ช็อปกันเลยแต่เหลือแค่ไซส์ละวงสองวงแล้วห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบเจ็ดรับเลยนะคะอันนี้ไม่ pre-order ไม่สามารถทำราคานี้ได้แล้วถ้าผู้ชมชอบดอกไม้แบบนี้ หรือวันนี้จริงๆในในแบรนด์นี้เรามีทั้งดอกกุหลาบเรามีทั้งดอกกาสลองแล้วมีทั้งดอกมณฑาทองนะคะ ชอบแบบไหนกันบ้างชอบ modern ก็กุหลาบชอบดอกไม้ที่มีเรื่องเล่ามีดราม่าอยู่ในวรรณคดีต่างๆก็ดอกมณฑาทองนะคะดอกปีบก็น่าสนใจก็ถือเป็นไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะโอเคลุคนี้เราจะมีลุคของนางแบบใส่ให้ดูกันนะคะ นอกความเป็นพลอยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะสามทหารเสือของเรานะไม่ว่าจะเป็นพวกทับทิมไพลินมรกตนะคะแล้วก็จะเน้นเป็นงานลงยาก็สวยไปอีกแบบนึงนะคุณผู้ชมมันจะมีความแบบ antique เข้ามาเบาๆผสมกับเออความเก๋ของความเป็นดอกไม้นะคะห้าสิบเอ็ด หนึ่งวงห้าสิบสาม สามวงและห้าสิบห้า สองวงสุดท้าย หมดแล้วหมดเลย ตัวอย่างนิ้วของเบลนะคะ จะเป็นไซส์ ห้าสิบเอ็ด ที่อยู่กับนิ้วชี้นิ้วกลาง จะใส่ให้ดูนะ ไซส์ ห้าสิบห้า ใส่ก็ยังกำลังดีนะคะ เพราะว่าดอกเขาเป็นดอกที่แบบบานแล้ว เออ เป็นดอกไม้ที่ อุ๊ยเนี่ยหนูชอบด้านหลังจังเลย ด้านหลังมันก็จะเป็นงานเหมือนงานงานไทยอ่ะ เหมือนงานเครื่องเงินเครื่องทองของบ้านเราอะเห็นไหมคะ เออ แล้วพอมันเป็นแบบลงยาอีกอะ มันก็จะมีความแบบ เป็นสไตล์ไทยเข้าไปด้วย นี่เลยน่ารักมาก feeling เขาว่ามันจะไม่ได้บางนะคะ คุณผู้ชมมันจะออกเป็นตุมๆนิดนึงอะ คือ เป็น เป็นดอกกุหลาบที่มีความกลิ่นอายของความเป็นแบบ peony อะ เหมือนดอกโบตันนะคุณผู้ชม กลมๆ ไม่บางมีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย จาก ห้าพัน บาท ห้าสิบเอ็ด วงสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะคะ การแหวนก็จะแบบไม่ได้แบบหนามาก ก็จะใส่ง่ายนะคะ งานจิวเวลรี่ เบลเชื่อเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่รักในจิวเวลรี่ก็จะแบบ มันไม่พอจริงเนาะ เข้าใจเลยสำหรับคนที่สะสมอะไรในบางอย่างคือแบบ เราชอบอะเบลเข้าใจเลยนะ ซื้ออะไรซื้อเก็บซื้อได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าราคาขึ้น ทองสี่หมื่นขึ้นไปแล้ว น้ำมันขึ้นเงินขึ้น ค่าแรงขึ้นทุกอย่างขึ้นนะคะ คุณผู้ชมซื้ออะไรกันดีอะซื้อจิวเวลรี่เนี่ยแหละ เพราะว่า อย่างรายการเราอะทำไมเราได้ราคาดี เพราะว่าเรามาจากผู้ผลิต และอย่างโชว์แบบเซอร์ไพรส์แบบเนี้ยอันนี้เป็นโชว์เซอร์ไพรส์ที่ นานๆก็จะมาทีเราไม่ได้มีทุกวัน เราจะมาช่วงแบบก่อนเทศกาลมาในวันเทศกาลต่างๆนะคะ ก็พร้อมให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งเช่นเดียวกันนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาท ห้าสิบเอ็ด หนึ่งวง ห้าสิบเจ็ดโซเอาไปแล้ว หมดแล้วหมดเลยเพิ่มไม่ได้เหลือแค่ ห้าสิบเอ็ด หนึ่งวงสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้นะ หนูแนะนำเลยนะ ด้วยงานสไตล์นี้เนี่ย ส่งตรงถึงบ้าน ฟรีค่าจัดส่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกัน ต่อจากนี้ไม่จำเป็นคุณผู้ชม ใส่แบบนี้หนูว่าสวยมากเลยเห็นปะ เออ มันมีสีสัน มันมีความแบบ สวยแพง ดูเป็นทันสมัย ดูมีความเป็นแบบ multicolor แล้วก็ summer ใส่ได้เลยนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท สวยงามดูดี แล้วก็สามารถ match ได้กับ อะไรที่มันแบบค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่เหมือนกันสำหรับงานสไตล์นี้นะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นทรงกลมเนาะ เป็นกระจุก เป็น cluster ที่ center ก็จะเน้นความเป็นทับทิมธรรมชาติเลยนะ อันนี้จะในเหลี่ยมมา หก มิลนะคะ เป็นกลม หก มิลนะ แล้วก็คั่นกลางด้วย white zircon ขาวจั๊ว แล้วก็คั่นแถวที่สามด้วยมรกตจากแซมเบีย สองจุดแปด มิล สิบสอง เม็ด หนึ่งกะรัตกว่า นะคะ สวยนะ ก็เป็นสีสันที่เข้าใจง่าย แล้วก็เป็นพลอยที่เทรนด์อยู่แล้ว ทับทิมคนใส่เยอะมากแล้วนะ เดี๋ยวนี้ดาราใส่พลอยสีกันแล้วคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเนาะ สมัยก่อนดาราก็จะใส่เป็นแบบ เพชรเนาะยิ่งใหญ่ยิ่งแบบโอเคโอเค แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มใส่สีแล้ว เพราะว่าแบรนด์เนม high-end เน้นความเป็น gemstone มากขึ้น เขาก็เลยมานิยมแต่ว่ารายการเราอะเป็น สิบ ปีแล้วเนาะที่คุณผู้ชมแบบอยู่กับช่องเรามา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตามหาจิวเวลรี่อะไรเนี่ย เปิดมาอยู่กับ Shop Channel เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ in trend ก่อน ผู้มาก่อนการเขาเรียกว่าผู้มาก่อนการ คือเราใส่มาตั้งนานแล้วอะเออแต่ว่าตลาดในบ้านเราเพิ่งจะมาฮิตตอนหลังอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจนิดนึงเหมือนกัน เราได้งานอะไรที่ exotic เราได้งานที่เชื่อถือเชื่อมั่นมั่นใจได้ เราส่งตรงจากโรงงานในบ้านเราอะค่ะ เราได้ราคาที่ดีนะ เราไม่ได้บวกภาษีอะไรเหมือนกับที่เขาส่งออก บางทีเราจะต้องซื้อของที่นำเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็แพงมากๆนะคะ ไม่แน่หรอกนะ แบรนด์ high-end ที่คุณผู้ชมซื้อหลักแสนเนี่ยเขาอาจจะ made in Thailand นะคะคุณผู้ชม จริงๆค่ะ เป็นเรื่องจริงเนาะอ่ะฝากไว้สำหรับวงนี้นะ คู่สีที่สดใสต้อนรับ summer โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเป็น exotic บาร์มีอยู่ช่วงหนึ่งคือโหยขายดีมาก ชนิดที่แบบมาเมื่อไหร่ก็โซเอาแป๊บเดียวคือโซเอาเลยนะคะ แล้วแบบความเป็นแบบ black แบบเนี้ยมันเท่ คุณผู้ชายก็สามารถใส่ได้ หนูจะใส่ให้ดูก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะส่องไฟให้ดูกันนิดนึง ว่าเวลาจังหวะในการใส่อะแล้วก็ดีไซน์เขามีการยิลายมี milgrain แล้วก็ทำเป็นลายเส้นของ อันนี้ส่วนตัวคิดเองคือใบมะกอกนะคะ คุณผู้ชมนะมันจะมีแบบเป็นลายเส้นๆเหมือนเฟิร์นนะคะ แต่เบลว่ามันคือเหมือนแบบลายใบมะกอกสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นอีกหนึ่ง exotic ที่อยากให้ได้ช็อปกัน เห็นไหมชัดมากอยู่นะดูสิหันไปมุมไหนเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็น star ของเขา เหลือประมาณห้าหกวงแล้วค่ะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ที่แบบขายดีด้วยนะ ไซส์ห้าสิบเจ็ดนะคะห้าสิบเจ็ดกับห้าสิบห้านะยังพอมีอยู่นะคุณผู้ชมขาสำหรับแหวน Black Star Sapphire ห้าสิบเจ็ด สองวง ห้าสิบห้า สองวง หมดแล้วหมดเลยนะคะ Star Sapphire กินบ่อเสี่ยง ความกินบ่อเสี่ยงแปลว่าอะไร เหมือนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดอะถ้าเป็นหยกเขาก็จะเล่นกันเป็นแบบสองสีใช่ปะขาวกับเขียว หรือว่าพลอยอะไรอะพวกพลอยที่มันเป็นเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันจะมีสองโทนสีอยู่ในตัวของเขานะคะ ชัดมาก star ชัดมาก คุณผู้ชมวันนี้คือความเป็นธรรมชาติเลยนะ อยากจะแนะนำมาก ๆ เลยสำหรับใครที่เป็นแบบนักสะสมนะคะ ก็ถือว่าหมดแล้วหมดเลยสำหรับงาน star แบบนี้ คือบางทีไม่ได้แบบใส่ให้เป็น star แต่ว่าใส่ให้แบบเฮ้ยคุณผู้ชม แต่ของจริงตรงเนี้ยมองแล้วเห็นชัดเลยนะว่าเป็น star มันเหลือบมันเล่น แล้วก็จัดส่งให้คุณผู้ชมเลยนะ ดูนะ Smoky Quartz เรียบหรูดูแพงแล้วก็ตัวเลขเมื่อสักครู่เราชอบมากเลย ความรักสวยเลิศเชิดรวย เราชอบมากสวยเลิศเชิดรวยนะคะ ก็เป็นศาสตร์แห่งตัวเลขวันนี้ก็มีนำมาฝากกันสร้อยคอที่เป็นอ่า Green Agate ขอหยิบมานิดนึงก่อนจากลากันไป เส้นแรกของร้านนี่สวยมากนะคะ ราคาคือแบบดีงามมากๆ ใครสนใจ สอบถาม call center ได้เลยนะคะ มีน้อยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช้อปปิ้งหมดลาแล้วยังไงเบลขอตัวลาไปก่อนนะคะ โชว์หน้ามีสิ่งดีๆรออยู่นะ วันนี้สวัสดีค่ะ